สวัสดีจ้า เอฟ ซี มีดโต้ตาแว่น ทุกทุกคน ค่ะวันนี้ก็มาพ้อกับยายนง บ่ายสองโมงค่ะ ยายนงพามาเบิงมีดนี่ค่ะที่ว่างอยู่นี่มีมีดตอกทรงหงเหินมีดตอกดอกบัวตูมแล้วก็มีดเอ่อ มีด กรีดยางกรีดยางเก่ารถยนต์ค่ะไว้เฮ็ด เอ่อถางไว้เฮ็ดถังขยะนี่สามอันที่ว่างอยู่นี่ มื้อนี้ยายนงสิพามาเบิงในการ ทดสอบคมมีด
ตอก
มีด
ตอก
ตอกทั้งมีดตอกหงเหินมีดตอกดอกบัวตูม
อันนี้หงเหิน
ค่ะ
นี่หงเหิน
จับขึ้นมาเบิ้งทรงหงเหิน เดี๋ยวค่ะยายนงสิพามาทดสอบ เด้อค่ะ นี่ค่ะผู้ที่ทดสอบให้เบิ้งค่ะ
ตาแว่นสวัสดีครับ ผมตาแว่นที่เอามีดตอกมาทดสอบในการ ใช้งาน
ตาแว่น มาทดสอบในการ ใส่งานของมีดตอกนี่ค่ะ
ใส่เหลา มีดตอกนี่ใส่เหลาครับ อันนี้เพิ่นสั่งเหลาโดยเฉพาะบ่ได้ฟันนะครับ
มีดตอก
ใส่สำหรับงานเหลาโดยเฉพาะ
มีดตอกอันนี้มีดตอก ใส่จะเพิ่มเอาให้เพิ่นเบิ่งก่อนมีดตอกซ่องยางนี่
อันนี้ทรง
อ่ะนี่เบิ่งก่อน
ดอกบัวตูม
จับ ขึ้นมาอีก ขึ้นอีก เออ
ดอกบัวตูม
อันนี้ มีดตอกทรงดอกบัวตูม สามหรือสองบอกไปว่าไอ้
อัน สองจุดห้าคูณหก
สองจุดห้าคูณหกนิ้วราคาสามร้อยบาท อันนี้คือทรงดอกบัวตูมเนอะค่ะ สองจุดห้าคูณ หกราคาสามร้อยบาท อันนี้มีดตอก เอออันนี้มีดตอกทรงหงเหิน หงเหินก็สองจุดห้าคูณหกราคาสามร้อยบาทคือกันค่ะ
บอกสิบอกลักษณะหลังมันได้ครับมีด
อืมอ่า
ตอก ทรงดอกบัวตูนี่มันสิ
อันยกจับขึ้นมาเบิ้ง
น้อยขึ้นมานี่ น้อยขึ้นมาหลัง
อ๋ออันนี้คือทรงดอกบัวตูมมันสิคือเป็น
คือดอกบัว
คือดอกบัวตูมเนาะจะค่อยเอื่นว่าดอกบัวตูม
อันหงเหินมันสิงอนแล้วก็ตรงไปนี่ครับ
อ๋อสิเป็น คือปีกนกคืออันนี้บ่
คือนกคือหงส์
คือเป็นคือ
คือคอหงส์
ปีก คือข้อหงส์อ๋อข้อถึงเอื่นว่าหงเหินเนาะ
หงเหิน
อ่า อ๋ออันนี้คือมีตอกทรงหง หงเหิน ไอ้น้องก็ว่าบ่ชัด
ราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกันแล้วแต่ที่
แต่คนละทรง
เอาทรงใด อ่าทั้งมีดทั้ง
ชุบนี่ชุบพิเศษ
บ้องทั้งอันนี้แหละอ่า
ชุบพิเศษครับสำหรับเหลาโดยเฉพาะเพราะว่าการชุบมีดนี่มันสั่งได้ครับ สั่งให้อยู่สั่งให้ แก่ให้บ้านให้อ่อนได้หมดอยู่กับเขาสั่งตอนชุบตอนลงน้ำ
อืม
สั่งได้ตอนลงน้ำครับตอนจุ่มน้ำ ตอนเผาไฟแดงๆกับจุ่มนี่จะสามารถสั่งได้มองเห็นด้วยตาเปล่าการชุบมีด
อืม อ๋อ
ว่าเราสิมักให้มันอยู่แบบใดให้มันแก่สิให้มันอยู่กลางๆอยู่สิมันได้เบิด ว่าได้รับคมนะครับ
อ๋ออันนี้มีดอันนี้ บ่ท่านได้ ฝน
อันนี้ฝน
บ่ท่านได้ฝนมีดบ่ท่านได้รับคมมีดเอามาทดสอบให้พี่น้องเบิ่งก่อน ว่ามีดตอกสำหรับเหลา
อันนี้บ่ทันฝนกับปาดกระดาษได้ครับ
อ๋อ อ๋อ
ไปรับคมคักกว่านี้อีก
อันนี้ ยังบ่ท่านได้ฝนมีดบ่ท่านได้รับคมมีด
มีดบ่ได้รับคม
อืม
สามารถที่ปาดกระดาษได้
อ่า อ่า อันนี้ลูกค้าเพิ่นบอกว่า ให้ชุบแข็งให้เพิ่นจะเอาไปเฮ็ดดอกไม้ดอกหยังนะตา
ดอกโน่ไว้จะเอาบุญ
ดอก ดอกโน่เฮ็ดดอก เอ่อ
โน่ใส่บุญ
เฮ็ดดอกไม้
เดือนสี่
เฮ็ดดอกไม้เฮ็ดเป็นรูปดอกไม้ใส่ใส่งานบุญบุญพระเวทบุญอีหยังนั่นบ่
เออนั่นล่ะใส่ลำม้อนมาเหลาเหลา
อ๋อ
เหลาแบบนี้
นี่เพิ่นบอกว่ายายชุบแข็งให้เด้อสิเอาไปเฮ็ดดอกไม้
นี่ดอกโน่หั่นแบบนี้
อ๋อนั่นลักษณะการเฮ็ดแบบแบบไหน
หั่นแล้วก็แบะออกหั่นแล้วก็แบะออก
อ๋อเพิ่นแต่ว่าเป็นต้นโนลำโน
ลำโน่ลำม้อน
อ๋อนี่เพิ่นสั่งมาว่าให้ชุบแข็งให้เพิ่นสิไปเฮ็ดดอกไม้
นี่เฮ็ดแบบนี้ดอกโน่
อืมแล้วไปห้อยอยู่วัดแม่นบ่
ครับ
ห้อยนำศาลาวัดอ๋อ
บุญเดือนสี่
อ๋อมันสิเป็น
มันเป็นลำกลมๆมันใหญ่ซ้ำนี่แหละ
อ๋อ
มันก็สิจังซี่
มันก็สิเป็นรูปแบบนี้นั่นจ้ะ
เป็นลักษณะนี้ดอกโน่
อืม
เอาลำโน่มาเฮ็ดกันเลยเอิ้นดอกโน่
อืม
บ่ทันได้รับคมครับ
ดอกไอ้ต้นสโหนนั่นบ่ คือโนแบบแบบใด บางบางทีเพิ่นก็บ่เอิ้นคือเฮาเนาะ
อยากได้ก็สั่งจองได้
พี่น้องเห็นแล้วอยากได้มีด ตอกไว้ทะเลา ไม้ไผ่เฮ็ดกระบุงกระตา เฮ็ดกระด้งกระจ้อเฮ็ดก้องเขาเฮ็ดกระติบ กระโทรมาหาตาแว่นยายนงได้ที่ ศูนย์เก้าสามสี่เก้าหกสามแปดห้าสอง อยากได้มีดตอกทรงหงเหินทรงดอกบัวตูมอยากได้หน่อยอยากได้ไง โทรมาหาได้เด้อค่ะตามเบอร์ที่บอก นี่ค่ะ นี่มื้อนี้ ค่ะอยากได้ช่วงใดก็ โทรมาบอกได้ค่ะ มื้อนี้ ตาแว่นยายนงค์ก็พามาเบิ่งสำนีก็เนาะ สวัสดีจ้า